สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว 420 Forest Park Channel ค่ะ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ซึ่งในวันนี้ส้มอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ เรามาเที่ยวงาน กิจกรรม เผยแพร่องค์ความรู้การนำส่วนประกอบของกัญชา ที่ไม่ใช่ยาเสพติดมาใช้ประโยชน์นะคะ ซึ่งงานนี้จัดที่ อาคารพิพิธภัณฑ์และ การสาธารณสุขและการแพทย์ไทยนะคะเพื่อนๆอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขเนาะโอเค เดี๋ยวส้มจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมในงานนะ แต่ส้มต้อง ลงทะเบียนก่อน <laughs> โอเคค่ะ โอเค เสร็จแล้วเช็ดมือแล้วก็
อุณหภูมิร่างกายปกติ
ปกติค่ะเพื่อนๆเข้างานได้ คนละดวงให้ตากล้องนะคะจึ๊บ โอเค ตามเพื่อนๆตามส้มมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงาน
มันเป็นปรากฏการณ์
ว้าวคนเยอะแยะเลยนะคะเพื่อน
ผมคิดว่าการ
ๆขอส่องก่อน อุ๊ย แอบเห็นคุณหมอเสิร์ชด้วยค่ะ คนดังอุทัยธานีของเรานะคะเพื่อนๆมีเยอะแยะเลยเพื่อนๆละลานตามากเลยเนาะเดี๋ยวส้มพาเพื่อนๆ
แม้ว่าจะไม่ประกาศออกมาว่านับแต่นี้เฉพาะช่อดอก เป็นยาเสพติด ก็มักจะมีคำถามจากชาวบ้านนะครับว่า
เข้ามาชมตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ใบก้าน
คนเยอะนิดนึงนะคะ
ลำต้นและรากใช่ไหมครับไม่มีต้นไม้ที่ไหนที่เราจะไปยับยั้งดอกได้
ตอนนี้ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ เวทีนะคะเพื่อนๆ เวทีที่คุณหมอท่านมาให้ความรู้อะค่ะ
กฎหมายก็เลยกำหนดว่า
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หลายท่านเลยนะคะ
จะต้องเป็นต้นที่ ต้องตามกฎหมาย
เกี่ยวกับเรื่อง
ต้องไหมครับ
ที่ทำว้า
คำถามผมมีนิดเดียวครับ
วอันนี้น่าสนใจ
วันนี้เราซื้อ
อันนี้เป็นชาค่ะเพื่อนๆ น่าสนใจมาก
ใช่ครับ เป็นชาครับ
ไปประจำร้านอาหาร
เป็นชา ขออนุญาตค่ะ
คำถามก็คือว่าเรารู้ไหมครับว่าในร้านอาหาร
ขอชิมหน่อยเป็นชาจากใบใช่ไหมคะ
ใบไหนมาจากต้นที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้เป็น
และใบไหนจะไม่ได้
วิสาหกิจชุมชนเพชรล้านนาครับ
ถูกต้องตามกฎหมาย
เพชรล้านนา วิสาหกิจชุมชนเพชรล้านนา
ที่ลำปางครับลำปาง
ตั้งคำถามนี้เพื่อชวนคิดครับว่า
ที่ลำปาง มี
ถ้าเราคิดว่าใบก้านลำต้นราก
วันนี้มีกี่ผลิตภัณฑ์คะเนี่ย
มีเยอะครับถ้าเป็นผลิตภัณฑ์จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
มันไม่ผิดกฎหมาย
อันนี้คือทำมาเพื่อให้ชิม
เราก็ไม่ควรจะไปควบคุมและตั้งคำถามครับว่า
โอเค เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเรามาชมมาชิม
ที่ถูกต้อง
ชาใบกัญชากันนะคะเนี่ย
ก็
เพราะ
ตามเพจนี้ก็ได้
ก็มีกลิ่นหอมนะคะ
ไม่ใช่ยา
หรือ
เพื่อนๆมี
เสพ
เพจแพทย์หญิงสุภาพรศิราบ
กลิ่นหอมของใบเขานิดนึงค่ะเดี๋ยวส้มชิมก่อน
นี่ก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเน้นรักษามะเร็งเลย
ประการถัดมาที่ผมคิดว่าน่าสนใจ
เพราะว่าของ คุณยายส่วนใหญ่
และก็มีความน่าเป็นห่วง
ถ้าอาจารย์ทีก็จะเป็นถ้าอยากรู้ลึกๆ
ก็คือมีความ
อร่อยดีค่ะรสชาติดีค่ะ
ให้ไปอ่านในเพจนี้
สำหรับคนบางกลุ่ม
โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูบูธอื่นๆกันก่อนเนาะ
คนก็คิดตรงนี้ครับว่า
โอ้ย
ผมไม่
อันนี้ก็น่าทาน
ผมไม่ขัดข้องถ้าจะมีการฝึกอบรม
อันนี้คือเมนูอะไรคะเนี่ย
แต่ต้องไม่ใช่ใบอนุญาตที่มีสิทธิ์จะ
เมนูที่จะเสิร์ฟรัฐมนตรีค่ะ
อ๋อ เมนูที่จะเสิร์ฟรัฐมนตรี
เราจะรู้ว่ามีหนึ่ง
สอบถามนิดนึงค่ะ
ในตำรับยา
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
ไม่ใช่ปรุงเฉพาะยา
สปาเกตตี้ผัดขี้เมากะเพราป่าค่ะ
ใบเนี่ยปรุง
อ๋อ ก็จะมีส่วนผสมของใบด้วยใช่ไหมคะ
การที่เราพูดถึงใบมาปรุงเป็นอาหารตำรับ
น้ำซุปเราก็จะตุ๋นด้วยการใส่ใบกัญชามา
ขนบวัฒนธรรมประเพณี
อ๋
เราใช้กัญชา
รู้
อสุดยอดค่ะเดี๋ยวส้มเดินชมก่อนนะคะ
ใช้ใบ
ขอบคุณค่ะ
เสมือนเป็นใบโหระพาผ่านการฝึกอบรมไหม
ไปดูร้านต่อไปกันค่ะ
คนจะสูบบุหรี่
ว้าว
ทำไมเราไม่ฝึกอบรม
น่าทานจัง
ลดเค็มลดเผ็ดนะครับถ้ามันเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเรา ว่ามันไม่ใช่ยาเสพ
น่าทานจังเลย อันนี้ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกและแปรรูปเกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งแพมใช่ไหมคะ ขออนุญาตหน่อยค่ะ อันนี้มีส่วนผสมด้วยใช่ไหมคะ
มีส่วนผสมของใบกัญชานะคะ
ว้าว อันนี้คือของสวยของงามค่ะเพื่อนๆ ว้าว เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ว้าว
ถ้าไปดู
ไข่เจียว
paper จากต่างประเทศ
ชิมได้เหรอคะ
มันก็มีส่วนที่เขาบอกว่า
<laughs>
ถ้าเราใช้
เขียวไข่กา
มันสามารถ ควบคุมป้องกันการกระจายตัว
น่าทานทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นชีสเค้กแล้วก็บราวนี่ค่ะเพื่อนๆ
แต่จริงๆอย่างที่ผมเรียนว่า
ว้าว
โอกาสที่
ก็มีส่วนผสม
คนที่จะเป็นมะเร็ง
ของกัญชาเหมือนกันขอบคุณค่ะ
มันในสังคมอย่างนี้สิ่งแวดล้อมอย่างนี้เรากินอาหาร
โอเค ว้าวมีด้านนู้นนี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน
เราอยู่ในบรร เพราะเราบอกแล้วว่าในร่างกายของเรา
โอเคค่ะเพื่อนๆคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ผลิตภัณฑ์เพื่อสาธิตการพัฒนาและวิจัย
คนที่มีอายุมะเร็งนี่จะเป็นกับคนที่มีอายุเยอะ
สวัสดีค่ะ ตัวนี้คืออะไรคะ
คนที่มีอายุเกิน 45 ขึ้นไปฮะทุกคน
ผสมกัญชา
เป็นมะเร็ง
อ๋อ อันนี้ไว้ให้ชิมเหรอคะ โอเค ต้องขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ มันจะมี อันนี้เป็นไส้กรอก
เราที่เขาทำอยู่ อาหารอยู่เขาอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่มีความเสี่ยงมากกว่าก็อาจจะมีความ
อ๋ อ ไก่หมัก เดี๋ยวชิมให้ ดูค่ะว่าอร่อยแค่ไหน
อายุเกิน 45 ขึ้นไปจะเป็นมะเร็ง
อร่อยนะคะ
หลายเท่าตัว
อร่อยเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆชมงานก่อน โอเค ขอบคุณค่ะ
ผมรู้สึกว่าป้องกันโรค
ไปดูกันข้างในต่อค่ะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกัน ฟินเลยนะคะเนี่ย ชิมอาหารไปด้วยมีชาให้จิบด้วยค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะ ในงานก็จะมีบูธอยู่ประมาณเท่านี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราวนย้อนกลับไปดูตรงนู้นกันเนาะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ส้มก็อยู่ที่บูธของมทรอีสานนะคะ ซึ่งตอนนี้ส้มจะให้แนะนำส้มอยู่กับอาจารย์ แล้วก็เดี๋ยวส้มจะให้อาจารย์แนะนำนิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
อาจารย์คะว่าของอาจารย์มีอะไรบ้างอะค่ะ
ครับ คืออย่างนี้นะครับเรามทอีสานร่วมมือกับ
ค่ะ
บ้านคุณสุขนะฮะเราพัฒนาสินค้าที่จะเอากัญชามาใช้
ค่ะ ค่ะ
ในทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับเป็นระบบคือผสมผสานสมุนไพรไทย
อ่าค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เราจะไม่พูดเรื่อง THC กับ CBD อีกแล้ว
ค่ะค่ะ
ประเทศไทยควรจะเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม
อ่า
แล้วก็กลายเป็นพูดแต่ว่า THC กี่เปอร์เซ็นต์ CBD กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเปลี่ยนคนไทยเราเนี่ยมีของดี
อ่า ค่ะ
ก็คือมีสมุนไพรที่ดี
ค่ะ
ทำไมถึงไม่เอาสมุนไพรหรืออะไรมาผสมให้มันเกิดในสิ่งดีๆเกิดขึ้น
อืมค่ะอาจารย์ค่ะ
ถูกไหมครับ งั้นสินค้าที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เราพัฒนาด้วยระบบหัวเชื้อสกัดผสมสมุนไพรทุกอัน
อ่า
แล้วสุดท้ายมันก็จะไม่มี สาร THC อยู่
ค่ะ
แต่ว่ามีความเก่งที่เวลาทานไปเยอะๆหรือใช้เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีอาการที่คนเรียกว่าไฮหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่คือไฮจนเกินแต่ว่ามี
ค่ะ
limit ของมันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเรามาใช้ผสมกับ เนื้อสัตว์ได้น้ำได้
อาหารค่ะ
หรือจะผสมกับ คุกกี้ได้เนี่ยมันเป็นสูตรของมันโดยเฉพาะ
ค่ะอาจารย์อย่างนี้คือก็หมายความว่าเหมือนค่ะ
ส่วน พวก เครื่องสำอางต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องมีการผสมเพื่อให้เป็นตัวนำพา
ค่ะ อ่า
เราไม่ได้บอกว่ากัญชาเก่งกว่าทุกตัวไม่ใช่
ค่ะอาจารย์
นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยไอ้นี่มันก็คือแค่เซรั่ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเซรั่มที่ทาผิว
ค่ะ ค่ะ
ธรรมดานะครับนะฮะเซรั่มแต่พอมันใส่กัญชาไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ลองทานหนู
นะฮะ
อยากรู้ feel ค่ะ
feel มันก็คือซึมหายไปเห็นไหม
อ้าว
หายไปแล้วอ่ะ
ซึมหายมากเลยอ่ะ
แล้วตอนเช้าเนี่ยมันก็หน้าตึง
อ่า
นะฮะตอนนี้ถามว่าไอ้เนี่ยโปรตีนไหมเนี่ยคนไทยเป็นเจ้าของโลกไม่มี
อ่าค่ะค่ะอาจารย์
ประเทศไทยสีเหลืองมีที่เดียวคือในเมืองไทย
ค่ะ อันนี้คือส่วนประกอบหลักก็คือโปรตีนไหม
โปรตีนไหมนาโนของสวทช
ค่ะ
นะฮะสวทเป็นเจ้าของ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วก็มาพัฒนาร่วมกับการใช้สารสกัดกัญชา
ค่ะ
แล้วมันจะทำให้การดูดซึมเร็วหายไปละเห็นไหม
อ้าวสุดยอดเลยค่ะดีมากๆเลย
เกลี้ยงเลย นะแล้วตอนเช้าเนี่ยเราใช้กลางคืนตื่นเช้ามาหน้าตึงทำไมต้องไปซื้อเอสเต้ลาวเดอร์แพงๆ
ใช่ไหมคะเราคนไทย
แพงๆคนไทย สิ่งต่างๆที่อยากจะพัฒนาเนี่ยเพื่อคนไทยเนี่ยเราถึงพยายามที่จะพัฒนาหลายอย่างจนเป็นอาหารเป็นขนมเป็นเค้ก
อ๋อ อ่าไส้กรอกนั้นก็ใช่ใช่ไหมคะอาจารย์เมื่อกี้ส้มชิมแล้วอร่อยมาก
แต่ ใช่กรอกก็ใช่ก็คือมาจากการใช้นี่เราตัดอะไรไปครับ
หัวเชื้อผสมน้ำดื่ม
เราใช้หัวเชื้อเนี่ยเพื่อตัดผงชูรสตัดไนไตรท์ไนเตรตเคมีผงฟูทุกอย่างที่ทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
เราใส่นี่ไปปุ๊บเนี่ยมันอร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะอร่อยมาก
โดยที่ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่น้ำตาล
อร่อยมากๆค่ะอันนี้ส้ม confirm อร่อยมากอร่อยมาก
นะฮะ และหอมแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในห้องทำงานหรืออยู่ในตึกนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าห้องระเบิดเลยฮะกลิ่นมันฟุ้งไปหมดเลยตอนที่ปิ้งแบบนี้อยู่ไม่ได้เลยมันหอมไปเลยกลิ่นเนี่ยเพราะอะไรครับก็เพราะว่าฤทธิ์ของกัญชามาช่วยเสริม
ห้องระเบิดกิน ค่ะ อยู่ไม่ได้ใช่ไหม ค่ะอาจารย์
นะฮะทำให้สมุนไพรที่ใส่เข้าไปในนี้
ค่ะ
มันทำงานร่วมกัน
อ่า
ดังนั้นเนี่ย วันนี้อาจจะมีการบรรยายหลายๆอย่างก็ผมจะไม่ทำแบบเดียวกัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วผมต้องการส่งเสริมคนไทย
ค่ะอาจารย์
ทำเป็นของที่ไม่มีเบื่อเมาแค่กินเพื่อไฮไม่เอา
โอเค
นะฮะอันนี้คือยาดอง
ไป ยาดอง
ตีผลา
อ๋อ
รู้จักตีผลาไหม
หนูคุ้นชื่อแต่หนูอาจจะ
แหมตีผลาคนไทยนี่ไม่มีใครไม่รู้จักตีผลา นะครับแต่เราเอาตีผลาขายดีที่มีน้ำขวดมีผู้หญิงโฆษณา
อะไรจ๊ะ อ่าฮะอ่าฮะ
น้ำแล้วก็ได้
ค่ะอาจารย์
ทำไมเราไม่เอาตีผลามาทำให้มันผสมกับกัญชาแล้วสร้างให้มันเป็นเหล้าดองโบราณแต่รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ล่ะ นะครับ
ว้าว
อันเนี้ย
ก็คือเป็นส่วนผสมทั้งหมดเลยก็จะมีส่วนผสมของกัญชาที่สกัดแล้วเป็นหัวเชื้อ
ควร ฮะ ใช่ สกัดเป็นหัวเชื้อนะฮะแล้วมาใช้
มาใช้ในนี้ว้าว
นะครับด้วยกรรมวิธีที่ ของเราพิเศษนะฮะโดยระบบวิทยาศาสตร์
อื
นะฮะไม่ใช่ว่าเฉพาะเอาไป
ม
direct นี้ไม่ได้
อ่าอ่าฮะ
นะฮะเราไม่ต้องการให้ใช้ระบบ direct ทั้งหมด
อืม
มันต้องออกมาใน concept ที่ safety
อืม
นะฮะ safety ก็คือคนกินแล้วจะไม่มีการ เมาเกินหรืออะไรเนี้ยอันนี้คือสำคัญมาก
ค่ะอาจารย์ ค่ะตัวนี้ก็คือเหมือนกับว่าก็คือต้องรอกฎหมาย
ก็เนี่ยก็คือเรากำลังตรวจสอบเอกสารทั้งหมดเนี่ยประมาณเดือนเมษาเนี่ยเราจะใส่เอกอย.ได้
ปลดออกมาด้วยใช่ไหมคะแล้วก็คือมันต้องผ่านอย. ใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ อ๋อ
ก็คือผ่านถ้ากระบวนการได้แต่ว่าก็ต้องตรวจอย่างถูกต้องเข้าห้องแลบ
เยี่ยมไปเลย อืม
ของระดับอินเตอร์ได้แล้วก็ เราไม่ได้สนใจแค่ประเทศไทย
ค่ะ
ถ้าเราพิสูจน์ว่าในนี้ไม่มี THC เนี่ย
อือฮึ
ผมส่งนอกได้เลย
ใช
นั่นคือ่การนำเงินเข้าประเทศ นะไม่ใช่ว่าเราจะตีโจทย์เป็นแค่กัญชาในประเทศอย่างเดียวมันไม่ได้นะฮะนี่คือ concept
นี่คือ concept ของอาจารย์นะคะโอเคค่ะเพื่อนๆคะแล้วตอนนี้ส้มก็ต้องขอขอบพระคุณ อาจารย์มากๆเลยอาจารย์สถาพรมากๆเลยนะคะที่
ฮะสถาพรฮะฮะ ฮะฮะฮะ ครับ
ให้ข้อมูลความรู้เนาะเกี่ยวกับเรื่อง
ฮะ มันมี
ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายแหละ
ใช่มันมีอีกเยอะครับใช่ครับ
ซึ่งของกลุ่มของอาจารย์เนี่ยค่ะก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกหลายๆตัวมากๆเลยเนาะ
เราจะออกประมาณ200ชนิด
ว้าว
ฮะ
200 ชนิดเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวส้มจะเป็น FC นะคะติดตาม
ฮะฮะฮะ
โดยเฉพาะ
ฮะ
ตัวนี้ค่ะน่าสนใจมาก
ฮะ ฮะ
มันซึมไปเลยอ่ะชอบ
ฮะมันเสมอเลย
<laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆคะ
ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวส้มจะพาเพื่อนๆชมบูธต่อไปเนาะ
โอเคครับขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ทีนี้เอางี้กัญชาที่ใส่ในเนี้ย
ค่ะเพื่อนๆและนี่เราก็อยู่อีกหนึ่งบูธนะคะของมทรอีสานเดี๋ยวเราไปดูกันอุ้ยน่ากินจังเลยค่ะขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อร่อย <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ พี่คนนิดนึงผู้รู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตสอบถามนิดนึงค่ะแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
ผมชื่อสาธิตอิทธิกุลครับเป็นเจ้าของโรงงานทำ อาหารสำเร็จรูปแช่แข็งนะครับในหมวดไส้กรอกเบคอนขาหมูเยอรมันเนี่ยครับ
อื ม อื
ส่งห้าง
ม
ตามห้างนะครับผมไปแช่แข็งนะ
ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะไส้กรอกค่ะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม มทรนี้ใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับผมได้รับมอบหมายจากทางมทรเนื่องจากมทรได้ มี ผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะว่าทางราชการเองเนี่ยอยากพัฒนาให้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
กัญชาสามารถเข้าถึงได้โดยคนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายแต่ว่า
อืม ค่ะค่ะ
เนื่องจากระบบมาตรฐานอะไรยังไม่มีนะครับผม
อ๋อค่ะ
ทางมทรก็พัฒนาสินค้าขึ้นมาเป็นสารสกัดนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
มาให้เราใช้อยู่ในสินค้าเรา
อืม อย่างนี้ก็หมายความว่าสินค้าที่อยู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีส่วนประกอบของสารสกัดกัญชาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อจะ
มันทำให้เมาไหมคะ
ทำให้เมาไหมมันไอการเมาเนี่ยมันเป็นความไวของบุคคลนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
บางคนเมาไม่คนไม่รู้สึกอะไรเลยผมเองผมไม่รู้สึกอะไรเลย
อ่า ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมวันนี้ส้มก็ทานไปหลายชิ้นแล้วค่ะไม่รู้สึกค่ะอร่อยรู้สึกอย่างเดียวอร่อย
ใช่ครับผมไม่รู้สึก จริงๆอาจจะรู้สึกยิ้มยิ้มเคลิ้มๆอะไรเงี้ยนะอารมณ์ดีนะครับ
<laughs> รู้สึกคอยังไม่แห้ง <laughs> แล้วผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะส้มสอบถามนิดนึงค่ะแล้วมันจะมีวางขายได้ประมาณเมื่อไหร่คะ
คือเรา เนื่องจากว่ามันจะสินค้าพวกนี้ต้องได้รับอย.ก่อน
ค่ะ
ถึงจะขายได้โดยอย.เนี่ย
อื
ร่วมมือกับทางมทรสกลนครนี่แหละเพราะว่า
ม ค่ะ
ทางนี้เป็นน่าจะเป็นเจ้าเดียวที่สามารถทำสารสกัดที่ละลายน้ำได้
อ๋อ
water soluble ได้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็สามารถทำไปประยุกต์ใช้กับสินค้าได้หลากหลายแล้วก็
อ๋อ
หลักได้เขาพัฒนาได้หลากหลายความเข้มข้น
ค่ะ
ของตัว CBD แล้วก็สามารถเขาถอดตัว
ค่ะ
THC ออกได้ด้วย
อ้าวสุดยอด
นั่นหมายนอกจากนี้สารสกัดตัวนี้ถ้าที่ผมทราบนะเขาก็จะมีใบรับรองมาให้ว่าถ้าผู้ประกอบการเอาใบสารสกัดตัวนี้ไปใช้จะมีอะไรอยู่ที่นี้
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ แล้วแต่คุณเลยจะเลือกใช้ยังไงนะครับผมก็เป็นความยืดหยุ่น
อืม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 
ถ้าเกิดเทียบกับการใช้ใบซึ่งเราอาจจะไม่รู้มาจากแหล่งไหนอะไรเป็นยังไงนะครับ
อืม
อันนี้น่าจะตอบโจทย์กับทางราชการมากกว่า
อื
และทำให้การปลูกการส่งเสริมการปลูกกัญชาเนี่ย
ม ค่ะ
มันอาจจะเป็นไปได้จริง
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่เขาวางเมื่อไหร่อะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเราก็จะตามไปซื้อกันแล้วเราก็จะตามไปชิมกันเนาะเพราะว่าส้ม
ไม่เคย เอาละครับ
confirm ว่ามันอร่อยโอเคค่ะสุดท้ายนะคะพี่ส้มขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้ความรู้ส้มเนาะเกี่ยวกับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
อาหารไส้กรอก อร่อยมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอชิมอีกชิ้นนะคะ <laughs>
ยินดีเลยครับอันนี้ไส้กรอกเนื้อมีไส้กรอกตับ
บอกว่าจะจบแล้วก็ไม่จบเพราะไปชิมของเขาแล้วมันอร่อยคราวนี้จบจริงแล้วค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวพาไปชมบูธอื่นเนาะโอเคค่ะ ตามส้มมาเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆและส้มก็อยู่อีกหนึ่งบูธนะคะเพื่อนๆอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านทุ่งแพมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจกนะครับ เป็น เจ้าหน้าที่ในวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกและแปรรูปหมู่เกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งแพมที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากเลยค่ะ รบกวนแนะนำให้ดูหน่อยได้ไหม
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทางวิสาหกิจของเราก็คือได้รับใบอนุญาตปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับคือปลูกใช้ทางการแพทย์ทีนี้พอเริ่ม
อ่า ค่ะ ร่วมกับ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
อ๋อ
และก็ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขครับผมที่ปลูกขึ้นมา
ที่ปลูกนี่ขอบใหญ่ไหมคะจำนวนกี่ต้นคะ
แล้วแต่ล็อตแต่คือความสามารถในการปลูกนี่คือล็อตหนึ่งก็500ต้นครับ
อ๋อสุดยอดไปเลยค่ะเพื่อนๆเนาะโอเคแนะนำ
ใช่ครับผม ครับผม
product ให้ส้มดูนิดนึงได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
อย่างตัวนี้ก็จะมีเครือข่ายเยอะมากอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้จะเป็นของกลุ่มบริษัทไทยสลิกเฮิร์บและก็บริษัท
<laughs> ค่ะ
TSCG Group นะครับเป็นแบรนด์ ORP Extract นะครับผมก็จะมีอย่างแรกเลย
ค่ะ
ฮอตฮิตมากคือเทอร์ปีนครับ
เทอร์ปี
เทอร์ปีนคือ3 ตัวนี้3 กลิ่น
น ค่ะ อ่า
ต้องบอกว่าเป็นเทอร์ปีนที่เป็นกลิ่นสังเคราะห์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เทียบให้เป็นเหมือนกับกลิ่นกัญชาจะมีอยู่ด้วยกัน3กลิ่นหลักๆนะครับ
อืม
จะมี White Widow เป็นกลิ่นกัญชาพันธุ์นอกครับเดี๋ยวให้พี่ส้มลองดมดู White Widow จะเป็นแบบนี้
หอมค่ะ
White Widow เป็นแบบนี้นะครับ
สดชื่น <laughs>
ส่วน OG
ค่ะ โอจีนี่คือ
Kush กลิ่นพันธุ์นอกเหมือนกันครับ
อืม
ต่อไปสุดท้ายคือไฮไลท์คือพันธุ์ไทย
พันธุ์ไทย
จะเขียวหน่อย
เขียวหน่อยไทยเราต้องเขียว
ไทยเราต้องเขียวหน่อย
อืมหอมค่ะเพื่อนๆ
ชินเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไหมชินเลย <laughs> ถูกต้องแล้ว
เหมือนที่ปลูกอยู่ที่วิสาหกิจป่ะครับ วิสาหกิจที่ไหนนะครับพี่
ของส้มอยู่ที่อุทัยธานีค่ะ
อุทัยธานีครับผม
แล้วตัวนี้ค่ะพี่ขาต้องถามนิดหนึ่งมันดื่มได้มันกินได้ไหม
ตัวนี้เป็น food grade
ฟู้ดเกต
ทานได้เอาไปผสมกับอาหารต่างๆอย่างตรงนี้ก็จะมี เยลลี่ gummy เอาไว้ทานเล่นแล้วก็ผสมกลิ่นเทอร์ปีนตัวนี้เข้าไป
อ๋อ
นะครับยาสีฟันสมุนไพรซึ่ง พื้นฐานเป็นยาสีฟันสมุนไพรอยู่แล้วนะครับดูแลเรื่องช่องปากกลิ่นปากเย็นสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าก็เติมกลิ่นกัญชาเข้าไปครับเวลาเราแปรงฟันเนี่ยเราจะสดชื่นแต่เช้าเลย
ค่ะ อ
ครับผืมใช้อยู่ผมโอเคมากตอนนี้ก็เป็นอโรมาโรออนมีสเปรย์มีครีมนวดน้ำมันนวดแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ม อืม โอ้ยมี product หลายตัว่มากเลยอ่ะ
ส วนโซนนู้นก็จะเป็นเรื่องของเวชสำอางตัวนั้นเนี่ยเป็น mock up เฉยๆนะครับที่เราเริ่มขึ้นมา
ค่ะ อ่า
กับทางบริษัทที่เข้ามา
ค่ะ
co กันนะครับผม
ค่ะค่ะ
จะเป็นในส่วนของ CBD ซึ่งกัญชงเนี่ยเขาก็ปลดล็อกแล้ว
กำลังปลดล็อกแล้วเนาะจะ
ในเครือข่ายของเรานะครับ
ตรงนี้ก็คือเป็น
เป็นมีคุกกี้กับบราวนี่ครับผม
กัญชง เป็นกัญชงหรือกัญชาคะถ้าเป็นตัวนี้กัญชง
มีผสมเห็น กัญชงครับผม กัญชงแล้วก็มีแต่งข้างหน้านี้ครับผมให้มีใบกัญชานิดหน่อย
อืม อืมแต่งด้านหน้านิดนึง
ครับผมให้มีใบกัญชาประดับ
หน้าอร่อย
อยู่นิดหน่อยนิดหน่อยครับผม
เดี๋ยวขอชิมนิดนึงค่ะว่าอร่อยแค่ไห้น
ได ชิมได้ เชิญชิปครับเดี๋ยวทิ้งข้างหลังนี้
ชิมทุกบูธค่ะ อร่อยค่ะอันนี้คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนซึ่งมีหลายผลิตภัณฑ์มาก
วิสาหกิจของเรา ครับผม
มีทั้งเครื่องสำอาง แล้วก็มีอาหารด้วยเนาะ
มีอาหารครับผม
มีอาหารแล้วก็มีขนม มีคุกกี้ด้วยทานเล่นสุดยอด
ครับผมใช่ใช่
โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ส้มอยู่ที่บูธของมหาวิทยาลัยรังสิตเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าด้านในมันมี product อะไรบ้าง โอเค มาถึงแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะณัฐปาชัยจิรสกุลค่ะ
ค่ะ และท่านนี้คือ
อาจารย์ปานเทพวงศ์พันธ์ครับ
วันนี้ส้มมาเจอคนดังอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่ศูนย์นี้คือเป็น
คือการใช้ผลิตภัณฑ์จากกัญชาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับในการประกอบอาหาร
ค่ะ
ทีนี้เนื่องจากเป็นสถาบันการแพทย์บูรณาการเราก็ต้องเน้นสุขภาพไม่ใช่เน้นแค่เรื่องอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในที่นี้จะไม่มีคำว่าน้ำตาลเลย
ค่ะ ว้าว
ข้อแรกนะครับสองก็คือเป็นมาจากพืชเป็นหลักซึ่งก็เป็นแนวโน้มของโลกนะครับ
อ
อย่างกืรณีนี้
ม ค่ะ
เส้นที่ทำเนี่ยทำมาจากโปรตีนถั่ว
ค่ะอาจารย์
ทำให้ดัชนีน้ำตาลต่ำดังนั้นคนก็จะกินแล้วอ้วนน้อย
อ่า
นะครับแต่ว่าสามารถเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียชนิดดีได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
สองก็คืออันนี้เป็นโทฟูครับ ฉานโทฟูซึ่งมาจาก คนทางตอนเหนือนะครับเป็นการทำเต้าหู้นะครับก็มีกัญชาปนอยู่ด้วยนะครับ
อื ม ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นไก่กุเต๋เพราะว่ากัญชา
บักกุเต๋เหรอคะอาจารย์
ใช่ครับกัญชามีฤทธิ์เย็นดังนั้นถ้าเกิดเย็นเกินจะไม่ดีเราก็เลยเป็นยาบำรุง
เปิดฝาให้หน่อยได้ไหมคะ ว้าว บักกุเต๋
แล้วก็ใช้เห็ดหัวลิงเพราะว่าเป็นเห็ดที่ช่วยเรื่องโรคอัลไซเมอร์
ว้าวสุดยอดเลย
นะครับ
แล้วก็มีส่วนผสมหลักก็คือก็จะมีน้องกัญชาด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ มีกัญชาด้วยแต่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลย
อืม ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็เหมือนกันครับ ผักขมอบชีสแล้วก็ มีผลิตภัณฑ์ที่ ใช้ดอกกระหล่ำผักขมอบชีสเพิ่มธาตุเหล็กโฟเลตนะครับ
อืม ค่ะอาจารย์
แล้วก็มีชีสอยู่ข้าง
ค่ะ
ในนี้เค้กเหมือนกันครับเบเกอรี่นี้ไม่มีน้ำตาลเลย
อ๋อ
ทุกอย่างก็จะใช้พรีไบโอติกก็คือแบคอาหารให้กับพวกแบคทีเรียชนิดดีดังนั้นน้ำตาลก็จะไม่ขึ้นนะครับ
ทานแล้วสวยแน่นอน
แน่นอนและปกติกัญชากินแล้วน้ำตาลจะตกใช่ไหมครับอีกคนหนึ่งนี่อันนี้สำคัญครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เชิญนะครับ
อันนี้เป็นชีสแครกเกอร์ค่ะ
อ่า
ชีสแครกเกอร์นะคะ ทานกับวากาโมเล่ค่ะ
อ
ค่ะเราเน้นเป็นสไตล์เม็กซิกัน
ืม เม็กซิกันใช่ไหมคะ
เม็กซิกัน
โอเค ว้าว
ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ1ชีส
ชีสค่ะอะโวคาโดนะคะมะเขือเทศนะคะ
อ่า อืมอาจารย์ทานโชว์ <laughs> อร่อยไหมคะ สุดยอด confirm ว่าอร่อย เดี๋ยวส้มขออนุญาตทานด้วย
เชิญเลยค่ะ
หนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวน้อยหน้าอาจารย์ค่ะ
นะ
อืม อร่อยค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะ สูตรอาหารพวกนี้ค่ะของอาจารย์เปิดเป็นสถาบันสอนด้วยใช่ไหมคะ
แพทย์บูรณาการใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติส้มเนี่ยค่ะเป็นบุคคลธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะถ้าส้มอยาก
ก็เข้าไปเรียนได้
เข้าไปเรียนส้มต้องสมัครช่องทางไหนคะอาจารย์
เป็น short course ครับก็ไปที่สถาบันการแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยม.
อ
รังสิตื
ม
ก็ตอนนี้เราร่วมกับ Chef School ที่ม.รังสิตด้วยซึ่งเป็นโรงเรียนสอนประกอบอาหาร
อืม อืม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 
ก็ต้องบูรณาการเข้ากับอาหารและสุขภาพมาด้วยกันครับพี่ดร.สุชาติครับก็มา ลูกนักเรียนของเราที่ทำอาหารนะครับแนะนำนิดนึงว่ามีอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้จะเป็นอะไรนะคะ
สวัสดีครับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ กัญชาเป็นส่วนผสมนะฮะเพื่อแสดงว่าจริงๆมันทำอาหารได้หลากหลายมากนะครับ อย่างตัวที่เห็นนี่ก็จะเป็น ผักโขมอบชีสนะครับ โดยที่ก็จะไม่มีส่วนผสมของแป้งเลย โดยจะใช้ ดอกกระหล่ำเข้ามาเป็นส่วนผสมทำให้มันมีความเข้มข้นหอมนวลมากขึ้น
ค่ะ
แล้วมันไปด้วยกันกับกลิ่นกัญชามากขึ้นนะครับ
แล้วตัวนี
ตัวนี้จะเป็น้เค้กแครอทนี่ก็จะเป็นสูตรที่ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลเหมือนกัน โดยใช้ความหวานจากพวกโปรไบโอติกครับ แล้วก็ สารที่ทดแทนแป้งก็จะเป็นแป้งที่มาจากธรรมชาติ เช่นแป้งมะพร้าว แป้งอัลมอนด์และอื่นๆ ก็จะมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำเหมาะสำหรับพวก คนที่เป็นโรคความดันเบาหวาน
ค่ะ
และการควบคุมน้ำตาล
เพื่อสุขภาพเลยนะคะโอเคขอบพระคุณค่ะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวส้มคงต้องขอจบคลิปของมอรังสิตแค่นี้ก่อนเนาะสุดท้ายส้มขอขอบพระคุณอาจารย์ปานเทพมากเลยค่ะที่ให้โอกาสช่องเล็กๆของส้มได้มาสัมภาษณ์นะคะขอบคุณค่ะ ไปค่ะเราไปกันต่อ
เนื้อเดียวทานแล้วเนาะ
ยังไม่ได้ทานเนื้อแดดเดียวเลยมีเนื้อแดดเดียวด้วยค่ะเพื่อนๆไม้อันนี้เหรอคะ
ข้าวเหนียวนะ จะหมดยังไม้หมดยัง ไม้ใหม่อยู่ทางนี้ก็มี
เนื้อแดดเดียวค่ะ นุ่มมากเลยนะคะอร่อย <laughs> เดี๋ยวให้ตากล้องทานด้วยโอเคขอบพระคุณค่ะ ส้มก็ชิมไปหลายร้านแล้วเนาะ <laughs> อร่อย เดี๋ยวส้มจะพาไปชิมชาค่ะ ชา กัญชาค่ะเพื่อนๆเป็นใบกัญชานะคะ นี่ หอมชื่นใจขอบคุณนะคะ ขอชิมด้วย
มารอบนึงแล้วใช่ไหม
3 รอบแล้วค่ะ <laughs> เขินจัง3 รอบแล้วพี่เขาจำได้ค่ะ
ฟินค่ะฟิน
ฟินทั้งงานเลยโอเคนี่ค่ะ
ชิมได้ไหมคะชา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะชาใบกัญชา
วันนี้ส้มก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่งานนี้แล้วเนาะก็พามาชิมอาหารแล้วก็พามาดูผลิตภัณฑ์ทั้งหลายแหละนะคะที่ทำมาจากส่วนประกอบของกัญชาเนาะก็เอาดูเอาไว้เป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆเผื่อที่ว่าเราจะได้แบบว่าเกิดไอเดียเนาะเราอยากทำอันนั้นบ้างอันนี้บ้าง หรืออยากจะทำคุกกี้ทำเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะส้มพามาชมคร่าวๆก่อนเนาะวันนี้ส้มคงขอจบคลิปแค่นี้นะคะส้มก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกนะคะ เอาไว้ EP หน้าเดี๋ยวส้มจะ พาไปเที่ยวที่ไหน หรือ EP ถัดไปต่อไปค่ะส้มพาไปเที่ยวที่ไหนแล้วส้มจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ โอเคสุดท้ายค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ชา ไปแล้วค่ะ